นี่ราคาจริงๆเลยนะคะ จ๋า เอาเป เออใช่ลืมเปพ่อ เอาออกมาให้หน่อยจ้ะ ทำไมคะพี่ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นอย่างนี้เหรอ มี พ่อมีเพื่อนใน Facebook เป็นใครคะที่อยู่ในนี้ ที่อยู่ในที่นี้มีใครเป็นเพื่อน Facebook ไหมคะ ส่งภาพนั้นเข้าแชทของเพื่อนนั้น แล้วก็ให้เขาส่งเข้ากลุ่ม ส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้ โอเค จ้ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ รวมถึงพี่แอร์ด้วยนะคะ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยนะคะ เอาที่มันกันสั่นนะคะ จะช่วยถ่ายวิดีโอได้มากนะคะ เดี๋ยวรอสุดท้ายแฟนสวยนะคะ รอนิดนึง อยากให้ได้ถ่ายรูปกับผลงานทุกท่านเลยนะคะ เมื่อเช้าอาจารย์พี่บอลคุยกันเมื่อคืนบอกว่า โอ้โห ให้เขาเรียนแคนวาเลยเหรอ ตื่นเต้นมากว่าทำได้จริงเหรอน้องฟ้า ก็บอกว่าได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะส่งผลงานมาให้แกดูนะคะ ได้ไหมคะ อัพโหลดหน้าไทม์ไลน์เลยแล้วเอา Facebook มาให้หนูโชว์เลยใช่ไหมเออได้ไหม เอาต้องเอาสักทางอ่ะให้มันขึ้นจอได้อ่ะ กับหน้าเพจเลย ขิงเพื่อนไปเลยนะคะ ไม่ได้ตกเลขอะไรใช่ไหม50 บาทจริงๆใช่ไหมคะ
หมายถึงราวละ50 บาทนึงเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย50 บาทเหมามาเลย จ้า
ยกบ่อยเนี่ย เอากับหน้าเพจด้วยฟ้า
ได้ยังไงหน้าเพจนะคะ
เออโอเค
เฮ้ยเลิศ
ไลค์หน่อยไลค์หน่อยไลค์หน่อยค่ะ
เฮ้ย ขิงอ่ะ
มักย่องอยู่บ่ได้
โอเค คราวนี้ จบแล้วหลักสูตรนี้ <laughs> นะคะ อีก 15 นาที เอ้า <laughs> เดี๋ยวพาโหลดคลิกชุมชน แล้วก็ถ่ายรูปรวมกัน แล้วก็ให้ไปอะไรนะคะ พ่อปล่อยน้ำเข้านาจะท่วมแล้วเหมือนบ่นๆให้หนูได้ยินน่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ไปที่นานะคะ โอเค เอาคลิกชุมชนมาเลยลูก เอามาเลย คราวนี้ออกไปที่ App Store เหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นโหลดคลิกชุมชน โหลดให้หน่อย จ๋า ได้ วันนี้ทำ roll up นะคะ มี รูปทั้งของตำบลโนนธาตุแล้วก็ท่านนายอำเภอนะคะ ส่ง mini heart อยู่ใน roll up ด้วยนะคะ มีพี่ปอเพนด้วยนะคะ ค่ะ อ๋อ เปิดไว้เลยค่ะ ถ่ายรูปแล้วกลับบ้านเลยจ้ะ โอ้โห สบาย โอเค เดี๋ยวขออุปกรณ์ก่อนนะคะ ใครที่มีแล้วเปิดไว้เลยจ้า เปิดไว้เลย จะบอกว่าในเล่ม อบรมของเราวันนี้มีคู่มือสำหรับการสมัครร้านค้าในคลิกชุมชนด้วย ใครอยากเอาเปล ไปลงขายในคลิกชุมชน ก็ดูในมือในคู่มือที่ฟ้าให้ไปได้ มีขั้นตอนละเอียดเลยนะคะ ไปนั่งอ่านที่บ้านได้เลย โอเค แล้วก็ช่วยถือเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็โชว์หน้าจอให้หน่อยนะจ๊ะ จริงๆต้องมีหมดแล้วใช่ไหมคะ ตำบลสารสนเทศระดับประเทศอย่างเราคลิกชุมชนมีอยู่ทุกเครื่องอยู่แล้ว อยากได้น้อง อยากได้ตุ๊กตาน้อง นั่นมาด้วยจ้ะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆจ้ะ โอเค ไม่ต้องเอาบังหน้านะคะ แบบโชว์หน้าขึ้นมานะคะ เอาป้ายไปข้างๆ เอามือถือของจริงขึ้นมาด้วย ใครโหลดแล้วอ่ะ ใครมีอยู่แล้วนะคะ เปิดให้หน่อยอาจารย์ โอเลิศ เห็นแล้ว นะคะ เดี๋ยวขอทำการตั้งโฆษณาก่อนนะคะ ไม่อย่าร้องไห้ลูก <laughs> น้องแบบจะร้องไห้แล้ว โอเค สวยงาม โอเคค่ะ คราวนี้น้องเจน น้องเจนหรือพี่อ้อก็ได้ จ้ะ อยู่ในคลิปชุมชน ให้เจนมาโฆษณาหน่อย ให้เจนจับไมค์หน่อย ที่จริง part นี้จะเป็นของน้องนุ้ยนะคะ น้องนุ้ยพัฒนากรใหม่ที่จะย้ายมา ที่ย้ายมาแล้วแหละนะคะ คาดว่าจะได้ดูแลตำบลเราด้วยไหม ต้องรุ้นอีกทีเนาะ แต่ก็มีแบบ โอ้ย มีข่าวแว่วๆมาแล้วแหละ <laughs> นะคะ เพราะว่าเขาเบื่อพัฒนากรที่เป็นผู้ชายแล้วนะคะ ก็เลย <laughs> ก็เอาผู้หญิงน่ารักน่ารักมาดีกว่านะคะ ก็เลยน่าจะส่งน้องนุ้ยมา คราวนี้น้องนุ้ยติดภารกิจนะคะ ก็เลยส่งน้องเจนที่น่ารักกว่านะคะ มาบรรยาย เจนจ๋า มาจ้า มาขายของ <laughs> โอเค อ่ะขอเสียงน้องตบมือให้น้องเจนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษยมาศอังกาบนะคะ ชื่อเป็นอสพอยู่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองสองห้องของเรา อาจจะเห็นกันบ่อยๆ เนาะจำได้หรือจำไม่ได้ก็จำไม่ก็ได้เนาะค่ะ ทีนี้จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันคลิกชุมชนนะคะ ผู้ใดโหลดแล้วยกมือ ยกมือเลย ใครยังไม่ได้คะ ใครยังไม่ได้ เอ่ย มีแม่ผู้ใหญ่ หาเพศศัตรูบ่พอ ยังไม่โหลดเลย มีใครสงสัยไหมว่าแอปนี้เอาไว้ทำอะไร มีไผ่หูบอ นี่ สินค้า อย่างเช่นของผู้ใหญ่ชลินเนาะ ได้มีการเอาสินค้าลงในแอปพลิเคชันแล้วก็คือปุ๋ยอินทรีย์ มีหลายแบบนี่ค่ะ นี่ตัวอย่างเพื่อนนี่ ปุ๋ยอินทรีย์แบบถุง แบบอัดเม็ด แบบผงอีก ลงได้อีกหลายแบบ ทีนี้ อยู่กันยาวๆอ่ะสั่น อยู่กันยาวๆมานะ ฝนตกกลับมาได้แล้ว แมนบอเรียบร้อยหรือยังโหลดเรียบร้อยหรือยังคะ คลิปแอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ จะในแอปจะมีสินค้าหลากหลายมากมายเลย ทั้ง OTOP สินค้าชุมชนนะคะ จริงๆอยากจะชวนแม่ๆพ่อๆลงสินค้าด้วย แต่ว่าด้วยเวลาเนาะ แม่ๆพ่อๆก็มีภารกิจแต่มือนี้ก็ให้โหลดไว้ก่อน บางพอชนิดกะลงสินค้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เป็นคล้ายๆ Shopee สามารถสั่งสินค้าได้ เข้าใจบ่พ่อเข้าใจบ่ผู้ใดท่านได้เคยกดเข้าไปในแอปพลิเคชันเลย เราเป็นตำบลสารสนเทศอยากจะให้รู้ไว้เนาะค่ะ ในส่วนนี้เนาะใครยังไม่ได้คะตอนนี้ไหนบอกเห็นหน้าตาสินค้าหรือยัง ลองค้นหาว่าปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดหมู่9โนนธาตุสิเห็นมั้งค่ะพ่อเปิดได้ป่ะนี่ พ่อโหลดไปคือเงียบๆก็มู นั่งข้างหน้าได้นี่ เอาเขาหอดคลิกชุมชนเหรอแม่ ก็อยู่อั่น <laughs> อยู่แค่ว่าอยู่แหม่ คลิกชุมชนแล้วนะคะ โหลดแอปใหม่เด้อ ว่างหันโหลดแค่ว่าก็เลยงงมันบอ <laughs> คนละแอปนะคะ สงสาร คลิกชุมชนนี่คล้ายๆ Shopee แต่ว่ามันเป็นแอปพลิเคชันของกรมนะคะ กรมการพัฒนาชุมชนเรา เพื่อที่จะลงสินค้าขายสินค้าชุมชน
อืมเป็นหยังล่ะ โอ้ย
สามารถที่จะ
แต่อยากอายเพิ่นแต่บัดนี้
ดู ข้อมูล OTOP กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ด้วยชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีได้ด้วยนะคะ มื้อนี้โหลดกันเนาะอย่าเอายากมาเถอะ เอาถ่ายรูปเลยไหม ถ่ายรูปเลย ทีนี้ทุกคนชูหน้าจอโทรศัพท์หน้าคลิกชุมชนนะคะ พร้อมป้ายเล็กๆที่แจกให้ คู่กัน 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 จอโทรศัพท์ไปใส่ค่ะคุณยาย โอเค คู่กันแล้วหันไปทางนู้น ทางกล้องด้านนู้น แล้วยิ้มสวยๆ
อืม เอาถ่ายเลยครับ
ไปทางด้านนู้นค่ะ ด้านจอด้านนู้นค่ะ ถ่ายรูปด้วยกัน ชูหน้าจอโทรศัพท์ด้วยนะคะ ที่เราโหลดแอปพลิเคชันแล้ว โอเค เรียบร้อย หนึ่งโอเคค่ะ
อ่ะมองกล้องนะครับ
มาเร็วมาเร็ว โอเคนะคะ หนึ่ง สอง สาม
อ่ะมองกล้องครับ
ท่านนายก ท่านนายกเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญ
เอามือออกนะครับ อ่ะมองกล้องนะครับ
โอเคพร้อมนะคะ หนึ่ง สองสามยิ้มสวยๆ
หนึ่งสองสาม
กดไลค์หน่อย
จอนะครับ
พูดว่าคลิกชุมชนคนขอนแก่นนะคะ โอเค กล้องพร้อมไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะโอเค
โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม คลิกชุมชนคนขอนแก่น เอาใหม่ก่อน
เอาอีกแค่นึง
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ คลิกชุมชนคนโนนธาตุ เฮ้ด้วย เอาใหม่ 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 เทคสอง เทค โอ้ย บางหันมาพร้อมกันเนาะ เอาใหม่ค่ะ คลิกชุมชนคนโนนธาตุเฮ้ โอเคเนาะ หนึ่ง สอง สาม คลิกชุมชนคนโนนธาตุเฮ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เชิญพี่ฟ้าต่อเลยค่ะ
เอาพ่อเอาแรงมากเลย เดี๋ยวหนูหาหัวหน้าหนูก่อนนะ จะถ่ายรูปรวมแล้วค่ะ หัวหน้าอยู่ไหนจ๊ะ จ๊ะ
หัวหน้าวันที่2หัวหน้าเดินทางไปอุบลค่ะ
อ๋อ อ๋อ หัวหน้าไปแล้วใช่ไหม
วันที่ของการอบรมวันที่2วันที่18เนาะ
18แล้วนะคะเนี่ย
วันที่ 18นะคะ